สวัสดีค่ะพบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรเลขเด่นสดใหม่วันต่อวันกับเลขเด็ดมาเลยสูตรง่ายๆค่ะ สูตรแรกค่ะจะเป็นหลักพันรางวัลที่1บวกหลัก10รางวัลที่1หลักร้อยรางวัลที่2บวกหลักพันรางวัลที่2หลัก10รางวัลที่1บวกหลักหน่วยรางวัลที่1และหลักพันรางวัลที่3บวกหลักหน่วยรางวัลที่3ค่ะก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกทุกรอบย้ำทุกงวดทุกสูตรงวดต่องวดค่ะสูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคยเอาละค่ะเราก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะก็จะได้เป็น73คูณ81ค่ะเท่ากับ5913 93คูณ9ค่ะเท่ากับ837หลักพันไม่มีใส่เลข0ไปเลยค่ะ28คูณ11ค่ะเท่ากับ308หลักพันไม่มีใส่เลข0เช่นเดียวกันค่ะเลขเดี่ยวที่ได้จะได้เป็น0 5 7 8 3 9และ1ค่ะตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น5บวก1เท่ากับ6 8บวก0เท่ากับ8 1บวก3เท่ากับ4 0บวก8เท่ากับ8แนวทางเลขเด็ดที่ได้ค่ะจะได้เป็น59 13 08 37 03 08 05 78 68 48 81 97และ47 85ค่ะในสูตรนี้มีเลขเด็ดรางวัลใหญ่เข้าเต็มๆ2รางวัลใหญ่ด้วยกันนั่นคือ0578และ6848ค่ะตัวเลขที่เข้าทั้งหมดนะคะก็มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะเอาละค่ะเรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดมาเลเด่นสดใหม่วันต่อวันรู้ก่อนออกในงวดที่5มีนาคม2568ก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะก็จะได้เป็น5คูณ78ค่ะเท่ากับ390หลักพันไม่มีใส่เลข0ไปเลยค่ะ68คูณ48ค่ะเท่ากับ3264 24คูณ97ค่ะเท่ากับ2328เลขเดี่ยวที่ได้ค่ะจะได้เป็น2 0 4 3 9 6และ8ค่ะตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น0บวก9เท่ากับ9 2บวก3เท่ากับ5 9บวก0เท่ากับ9และ2บวก8เท่ากับ10ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข0ค่ะแนวทางเลขเด็ดคู่ชุดที่เราจะจับคู่ชุดให้ก็จะได้เป็น0390 3264 2328 2043 3968 9590 และ 6588 ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ แอดหวังทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะ แอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดให้ทุกคนที่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย